รีวิวสินค้าใหม่แวนไทยกับชุดพร้อมเล่น มาสค์ไรเดอร์ บิลด์ D-MTD02 เป็นการ collab ระหว่างแวนการ์ดไทยกับ มาสค์ไรเดอร์ บิลด์ นะครับกล่องนี้นะครับราคาอยู่ที่ 250 บาทนะครับเป็นชุดการ์ดพร้อมเล่นเนาะก็คือซื้อ 1 กล่องสามารถเล่นได้เลยนะครับผมโดยการ์ดแต่ละแบบในกล่องนะครับก็จะมีฟอยล์อย่างละใบนะแล้วก็จะเพิ่มการ์ดสุ่ม 2 ใบนะครับเป็นฟอยล์อยู่หลังกล่องเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูการ์ดข้างในกันเลยดีกว่านะครับว่ามีอะไรกันบ้างของข้างในนะครับก็จะมี playmat ของ มาสค์ไรเดอร์ บิลด์ เนาะแล้วก็มีกล่องการ์ดนะครับ เหมือนเช่นเดียวกับตัวของชุด TD ของคาบุโตะเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นการ์ดข้างในนะครับโดยต้องขอบอกไว้ก่อนเลยนะครับว่าการ์ดในชุดนี้เนี่ยจะถือว่าเป็นการ์ด skin ทั้งหมดนะครับโดยแต่ละใบเนี่ยจะมี text con แล้วก็ถือว่าเป็นการ์ดนั้นๆอยู่นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ด้านข้างเนาะว่าการ์ดแต่ละใบเนี่ยเป็น skin ของการ์ดใบไหนบ้างนะครับโดยตัวแรกนะครับผม มาสค์ไรเดอร์ บิลด์ และ Rabbit Tank Hazard Form ก็ text con นะครับการ์ดใบนี้จะมีชื่อว่า Hexa of Sorceress นะครับก็จะเป็น skin ของ Hexa of นั่นเอง Auto Vanguard นะครับถ้าเราทำการ drive check เจอ Trigger Unit นะครับเลือก rear guard ของเรา1ใบนะครับตัวนั้นเนี่ยจะได้รับพลังเพิ่ม 10,000 จนจบ turn แล้วก็ Act Vanguard นะครับ turn ละครั้งถ้าเรา Persona Ride ใน turn นี้ cost Counter Blast 1 Soul Blast 1แสดงการ์ด Critical Trigger หรือ Front Trigger จากบนมือของคุณไม่เกิน1ใบและนำการ์ดใบนั้นไปไว้บนสุดของ deck นะครับ unit นี้เนี่ยจะได้รับได้บวก1จนจบ turn มาสค์ไรเดอร์ Cross auto นะครับเมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard ถ้า van ของเราเป็น Hexa of Sorceress นะครับ cost Counter Blast 1ดูการ์ดบน deck ของเรา2ใบเลือกการ์ดไม่เกิน2ใบจากในนั้นนำการ์ดที่เลือกไปเรียงไว้บนสุดของ deck และการ์ดที่เหลือไปไว้ใต้กอง auto rear guard ถ้าเราทำการ drive check เจอ trigger unit cost Counter Blast 1ตัวนี้ได้รับพลังเพิ่ม 10,000 จนจบ turn มาสค์ไรเดอร์ บิลด์และ Rabbit Tank Form auto เมื่อถูก ride ทับโดย Hexa of Sorceress ดูการ์ดบน deck ของเราได้3ใบนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้บน deck auto เมื่อตัวนี้ลงสนามในช่อง rear guard ดูการ์ดบน deck ของเรา1ใบนำการ์ดใบนั้นไว้บนกองหรือใต้กองก็ได้ ถ้านำไว้ใต้กอง ตัวนี้จะได้รับพลังเพิ่ม 2,000 จนจบ turn และ Rabbit Tank Full Bottle auto เมื่อถูก ride ทับโดย Pentagrim Sorceress cost Counter Blast 1จั่วการ์ด1ใบ auto turn ละครั้ง เมื่อคุณได้เช็คพบ trigger unit cost Counter Blast 1เลือก rear guard แถวหน้าของคู่แข่ง1ใบนำ unit นั้นไปใต้กอง Night Rogue auto rear guard เมื่อเราได้เช็คพบ trigger unit cost Counter Blast 2 stand unit นี้ และตัวนี้ได้รับพลังเพิ่ม 5,000 จนจบ turn บัสตาร์ค call rear guard unit นี้จะไม่ถูกเลือกโดยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง auto rear guard เมื่อตัวนี้ตี hit Counter Charge 1 Soul Charge 1 มาสค์ไรเดอร์ Cross Charge Beat Crosser and Twin Breaker auto เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard ถ้า van ของเราเป็น Hexa of Sorceress หรือ Pentagrim Sorceress cost Soul Blast 1ดูการ์ดบน deck ของเราได้ 2 ใบนำการ์ดเหล่านั้นไปเรียงไว้บน deck call ช่อง rear guard หรือ guardian ถ้า van ของคุณเป็น Hexa of Sorceress unit นี้จะได้รับพลังเพิ่ม 2,000 และก็ shield บวก 5,000 มาสค์ไรเดอร์ บิลด์ Hawk Gatling Form auto rear guard เมื่อเราได้เช็คพบ trigger unit cost นำการ์ดจากบนมือของเรา1ใบเข้าสู่ soul จั่วการ์ด1ใบมาสค์ไรเดอร์กรีส auto rear guard turn ละครั้ง ถ้าเราได้เช็คพบ trigger unit cost Soul Blast 2 Counter Charge 1มาสค์ไรเดอร์โลก auto เมื่อตัวนี้ลงช่อง rear guard ถ้า van ของคุณเป็นเกรด3หรือสูงกว่า cost Counter Blast 1ค้นหาการ์ด Hexa of Sorceress จากกองของคุณไม่เกิน1ใบ แสดงการ์ดใบนั้นแล้วนำขึ้นมือมาสค์ไรเดอร์บิลด์กอริลลามอนฟอร์ม เป็น PG นะครับ Dragon Full Bottle and Cross Dragon เป็น Critical Trigger นะครับ Robot Scat Jelly เป็น Draw Trigger Crocodile Crack Full Bottle เป็น Front Trigger Hazard Trigger เป็น Heal Trigger นะครับ ก็หมดไปแล้วนะครับกับการ์ดฟอยล์ใน deck ต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการ์ดแบบไม่ฟอยล์นะครับ ก็จะมี Build Rabbit Tank Hazard Form นะครับผมได้มา 3 ใบเลยนะ Build Rabbit Tank Form นะครับแบบไม่ฟอยล์เนาะได้มา 1 ใบ Rabbit Tank Full Bottle นะครับ ได้มา 3 ใบนะแบบไม่ฟอยล์แล้วก็เป็นตัวเริ่มนะครับ ตัวเริ่มเนี่ยไม่ฟอยล์นะครับ เป็นโลโก้ของ Mask Rider Build นะครับไนโลกนะครับแบบไม่ฟอยล์ได้มา 1 ใบบัสตาร์กนะครับ1ใบ Mask Rider Cross นะครับได้มา 3 ใบ Cross Charge นะครับผมได้มา 1 ใบ Hawk Gatling Form นะครับได้มา 2 ใบ Greed นะครับ1ใบโลกนะครับได้มา 3 ใบ PG นะครับผมได้มา 3 ใบ แล้วก็เป็น Over Trigger นะครับ แต่ว่าจะเป็น Over K เนาะ ก็คือสัญลักษณ์แห่งบิวนะครับ ไม่มีเอฟเฟกอะไรเพิ่มเติมนะครับคินะครับผม 3 ใบ Draw Trigger นะครับ ได้มา 3 ใบ Front Trigger นะครับ ได้มา 2 ใบ ฮิวนะครับ ได้มา 3 ใบ โอ้การ์ดฟอยล์นะครับ ไม่ได้ลุ้นเลย แต่ฟอยล์มันมีลุ้น 2 ใบใช่ไหม เปิดมาก็ได้ฟอยล์ของหน้ากล่องเลยนะครับผม กับ Mask Rider Build Rabbit Tank Hazard Form นะครับ มา ใบสุดท้ายนะครับจะเป็นอะไร มาลุ้นกันออก อ๋อเป็นตัวนี้นะครับผมเป็น Mask Rider Grease นะครับแบบ SP เนาะก็จบไปแล้วนะครับกับการรีวิวกล่องนี้เนาะใครที่ชื่นชอบ Mask Rider เป็นแฟน Mask Rider เนี่ยแล้วก็อยากเข้ามาเล่น Vanguard เพราะว่าตัวเองชื่นชอบอยู่เนี่ย ก็สามารถเริ่มจากกล่องนี้ได้นะครับผมก็ Mask Rider เนี่ยก็จะมี 2 TD แล้วก็คือตัวของคาบุโตะแล้วก็ Mask Rider Build นะครับในอนาคตเนี่ยก็จะมีตัวของริวคิมาอีกหนึ่งซีรีส์นะครับแล้วก็น่าจะมีอีกหนึ่งซีรีส์มั้งที่ยังเป็นปริศนาอยู่นะครับว่าไม่รู้เป็นไรเดอร์อะไรนะครับก็สามารถหาซื้อกล่องนี้มาเล่นได้นะครับ กล่องนี้เนี่ยค่อนข้างจะคุ้มนะครับ เพราะว่าเป็นกล่องเริ่มต้นนะครับ ซึ่งก็ได้การ์ดฟอยล์เยอะมากนะครับผมแทบจะอย่างละใบเลยนะแล้วก็ยังมีสุ่มฟอยล์จากข้างหลังกล่องอีก 2 ใบนะครับผมถือว่าคุ้มมากๆกับราคา 250 นะครับ ก็คลิปนี้นะครับหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะหากชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอย่างบริษัทคิดแอนคิดด้วยนะครับ ที่ส่งของมาให้เรารีวิวสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้าบ๊ายบาย